โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรก 3 คู่จาก 2 ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเกาโชสลาอิตาลีนะครับเวเนเซียทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเวโรนาอันดับ 18 เวเนเซียมี 15 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 12 นะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับปาม่ามา 1-1 ครับตัวหลักจานลูก้าบูซีโอจานเยบัวนะครับกองหน้าเป็นโยฮันโปฮันปาโลกองหน้าทีมชาติฟินแลนด์ครับเจอกับเวโรนามี 19 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 14 เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับลาซิโอมาเละ 0-3 นะครับโทมัสซุตลอฟคาสเปอร์เต็งสเตดนะครับกองหน้าอาร์มินซาครับนัดแรกเป็นเวโรนาเปิดบ้านชนะมา 2-1 นะครับคู่นี้ตามหน้าเสือเข้ามองเวเนเซียเหลื่อมนิดๆก็เป็น 2 ทีมฟอร์มแย่มาเจอกันนะครับแม่หน้าเสมอมีสูงมากครับหน้าวัดใจเวโรนาซื้อ 2 มุมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับขยับไปที่เวลาตี 2:45 ครับไปดูเจนัวจะเปิดบ้านเจอมอนซ่าทีมบวยครับเจนัว 23 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 8 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้โรม่ามา 1-3 ครับมอร์เทนเฟนดุปฟาติซิโอมันชินีมอร์เทนทอสบี้นะครับกองหน้าเป็นอันเดียปินามอนติเจอกับมอนซ่าจมบวยมีแค่ 13 คะแนนนะครับจากการชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 12 เกมล่าสุดก็บุกไปแพ้โบโลญญามา 1-3 นะครับตัวหลักก็เลฮันโดบรองโกมีดานิเอลมาลดินีนะครับลูกชายของปาโลมาดินีกองหน้าเป็นมิลานยูลิชนัดแรกเจอกันเนี่ยเจนัวบุกชนะ 1-0 ก่อนเกมเจนัวเป็นต่อนะครับแม่ดูแล้วมอนซ่าโอกาสตกไปเซเรบีสูงมากนะครับเจนัวในบ้านยังดูมีทีเด็ดครับวัดใจเจนัวจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 35ครับไปที่ลีกโปรตุเกส AVS ทีมรองบวยจะเปิดบ้านเจอกิลวิเซนเต้ AVS มี 15 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 9 แพ้ไป 7 นะครับเกมล่าสุดก็บุกแพ้นาซองนาวมา 1-3 ครับเมอร์คาโดลูคัสไปซอนกองหน้าโรดิโกริเบโรนะครับเจอกับกิลวิเซนเต้ 22 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านพลิกล็อกชนะปอโต้ 3-1 นะครับเฟลิกคอเรียทิยานี่ตูเร่กองหน้าเป็นปาโบรนะครับนัดแรกเจอกันกิวิเซนเต้เปิดบ้านชนะ 4-2 ครับคู่นี้ตามหน้าเสือเขามองกิวิเซนเต้บุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับแม่น่าสนใจครับ AVS เนี่ยไม่ชนะใครมา 13 เกมส่วนกิวิเซนเต้ได้กำลังใจมาเยอะจากการพลิกล็อกชนะปอโต้นะครับมาเยือนก็จริงแต่ไม่เสียเปรียบเลยครับวัดใจกิวิเซนเต้จะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่เวโรนาเจนัวและกิลวิเซนเต้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย